ไปเลยครับนี่นะครับรถจอดอยู่เฉยๆนะครับ เนี่ยฮะ รถจอดอยู่หน้าบ้านเฉยๆนะครับ แท็กซี่เข้ามาส่งผู้โดยสารในซอยเนี่ยครับ ขับมาชนเฉยเลยแล้วหนีไปเลยครับ เนี่ยโครงหน้าแท็กซี่ยังอยู่นะครับเนี่ย เสียหายเยอะนะครับนี่ครับ บุบเข้าไปข้างในครับตรงนี้ นี่ ชุดนี้บุบเข้าไปข้างในเลยนะครับ นี่ เสียหายเยอะครับ ต้องเคาะออกมาครับ นี่แล้วก็มียาวมานี่เลยคูดยาวมาถึงตรงนี้ นี่นะฮะ รถจอดอยู่หน้าบ้านเฉยๆนะครับ นี่ครับแล้วมันกลับรถหนีไปเลยครับที่ เฉพาะคันนี้นะครับแท็กซี่ที่ต่างรถเขาก็จอดกันเต็มหมดเนี่ย ทางซอยห่างมากครับ วิ่งสวนกันยังสบายเลยครับเนี่ย นี่นะครับ ฝากตามหาแท็กซี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลง